พูดถึงเพลงความทรงจำเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม มาริวันและชรัสนะครับ เพลงนี้เราไปอัดกันที่อเมริกา ฝีมือของฝรั่งในยุค 40 ปีที่แล้ว คนที่มาร่วม แจมกับเราที่เชิญเข้ามาเล่นได้ก็คือ มีเออร์นี่วัตส์นะครับมือแซกโซโฟนระดับโลก แล้วก็ลารีคาร์ตันมือกีตาร์ระดับโลก ซึ่งเราปลื้มแล้วก็ภูมิใจมากๆ
เพลงทั้ง 3 เพลงที่ Fusion Gate เลือกมา cover เนี่ยก็คือเป็นเพลงที่อยู่ในยุค 80 90 นะครับของคุณชรัส เฟื่องอารมณ์ แล้วก็ มันมีดนตรีที่เท่มากๆนะครับ ก็คืออย่างเพลงความทรงจำเนี่ย มันจะเป็นเพลงเป็นแซมบ้าจำได้ตอนนั้นผม อยู่ประมาณม.5 ม.6 นะเล่นไม่ได้เลยเพลงนี้เพราะว่า มันยากพอมาดูเครดิตในปกเอ้ย เป็นนักดนตรีระดับ World Class เล่นหมดเลย ในชุดนี้ก็จะมีเออร์นี่วัตเป่าแซกด้วย ลารี่คาลตันมาโซโลกีตาร์ให้
เพลงความทรงจำนี่แต่งโดย เนื้อร้องทำนอง เนื้อร้องคือผมชรัส เฟื่องอารมณ์นะครับ ส่วนทำนองคือพลเทพสุวรรณบุตร เป็นเพลงที่เราไปอัดกันที่อเมริกาแล้วเราก็มีความสุขกับมันมากในฝีมือของดนตรี เรา arrange ไป เราเรียบเรียงไปเบื้องต้นนี่ก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่พอเขาไปเปลี่ยนแปลงเขาถามแล้วว่าเพลงนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไร ท่านเองครับเขาก็เล่นซะสุดยอดจริงๆครับ
และแล้ว ความชื่นชม ความสุขสมก็แหลกสลายไปในอากาศ ไม่เหลือแม้ความทรงจำ และแล้วความศรัทธา ที่เกิดขึ้นมาก็แหลกสลายไปในอากาศ ไม่เหลือแม้รอยอาลัย ไม่เหลือเยื่อใย ไม่มีสิ่งจะเหลืออาลัย เก็บเอาความอดสู้และเศร้าใจ ไม่มีรอยชอกช้ำใจ ไม่มีความมุ่งหมายครอง บทเรียนสำคัญครั้งก่อน ยังจำซึ้งใจ ลึกซ่อน ทำให้หัวใจ ฉันกร่อน เกิดรอยแผลและความชาชิน ยิ้มสู่ความจริง ไม่ประวิงที่จะกลับหลังหันไปทางใหม่ ไม่คิดให้ใจมืดมัว ยิ้มสู่ตะวัน ไม่มีวันที่จิตใจฉันจะร้องเพลงรำคร่ำครวญหาเธอคนเดียว ไม่เหลือเยื่อใย ไม่มีสิ่งจะเหลืออะไร เก็บเอาความอดสู้และเศร้าใจ ไม่มีรอยชอกช้ำใจ ไม่มีความมุ่งหมายครอง บทเรียนสำคัญ ครั้งก่อน ยังจำซึ้งใจ ลึกซ่อน ทำให้หัวใจ ฉันกร่อน เกิดรอยแผลและความชาชิน ฉันเองต้องเสียใจ ไม่รักคนง่ายเหมือนเดิม ตัวฉันขอเติม พลัง ความรักให้ตนเอง บทเรียนสำคัญ ครั้งก่อน ยังจำซึ้งใจ ลึกซ่อน ทำให้หัวใจ ฉันกร่อน เกิดรอยแผลและความชาชิน บทเรียนสำคัญ ครั้งก่อน ยังจำซึ้งใจ ลึกซ่อน ทำให้หัวใจ ฉันกร่อน เกิดรอยแผลและความชอกช้ำ